ครับวันนี้จะเอาอาหารโปรด อาหารโปรดมาให้น้องๆนะครับ อาหารโปรดที่เขาชอบมาก หาไม่ยากเลยทีเดียว ช่วงนี้เป็นหน้าของเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นอะไร ครับวันนี้จะเอาอาหารโปรดมาให้น้องๆที่รอคอยอยู่ อาหารโปรดหาไม่ยากเลย นี่ไงอยู่แถวนี้ นี่ไงนี่จ้องแล้ว จ้องแล้ว วันนี้เขาจะได้กินอาหารโปรด อาหารที่เขาชอบมากที่สุดก็คือนี่ไง มะขามหวาน เนี่ยมะขามหวานนี่เขาชอบมาก เดี๋ยวดูวันนี้ เขาจะกินมะขามหวาน จะเข้าไปไหวไหมเนี่ย มาหลบหลบก่อนหลบหลบก่อน หลบหลบก่อนหลบหลบก่อน หลบหลบก่อน โอ้ย แม่ลุมเลยครับลุมเลย นี่ไง อ้าวเดี๋ยวจะพามาทางนี้ มามาไป กินอาหารโปรด มาเริ่มจากนี้เลย ชอบมากที่สุดก็คือมะขามหวาน นี่คืออาหารมื้อพิเศษ ของลูกๆ นี่คือมะขามหวานเขาชอบมากเลย มะขามหวานที่เก็บมาจากต้น อาจจะมีอาจจะเสียนะครับ อาจจะเน่า มีเน่า อาจจะมีเชื้อรานิดๆ ก็ขายไม่ได้อันนี้ก็เอามาให้เขา เขากินแบบนี้ทั้งวันเลย ถ้ามีนะ ผมเคยให้วันหนึ่ง ผมเคยให้เป็นตัน โอ้โห อิ่ม แต่ดีนะครับ กินอาหาร กินมะขามหวานเนี่ย มันจะช่วยย่อย มันจะระบายได้ดี ท้องไม่อืดนะ ไม่มีท้องอืด แล้วก็ไม่มีขี้เหลว ไม่มีขี้ไหล ถ่ายปกติ เป็นก้อนเป็นลูกก้อนเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าจะมี วิตามินด้วย สังเกตว่าแพะของผมเนี่ย ช่วงหน้ามะขามเนี่ยเขาจะอ้วนปึ๊กเลย อ้วนทุกตัวเลย นี่ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม เดี๋ยวหาเศษมะขามให้ ใครชอบเร็ว เร็ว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 ใครจะกินก่อนนะเร็ว นี่ไง เอา <laughs> อันนี้กินเยอะแล้วโอ้โหมันเลย ใครชอบอันนี้ นี่มะขามฝักเนื้อดีเลยเนี่ยโอ้เนี่ยคน เคี้ยวกรุบกรุบกับกับ โอ้โห มันเลย นี่ก็กินเก่ง มาแล้วปล่อยฝ้าย ปล่อยฝ้ายเอาก่อนเพื่อนเลย เขาชอบมากมะขามหวาน สำหรับเจ้าของสวน ที่เก็บมะขามหวานมาที่ว่าขายไม่ได้ อาจจะเสีย อาจจะขึ้นรา จะทิ้งนะไม่ต้องทิ้งนะครับไม้ผมเดี๋ยวผมไปรับ ทุกอย่าง เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์ นอกจาก ฝักมะขามแล้วเขาก็กินใบเขาชอบใบมะขาม แทะเล็มมะขามผม ตรงใต้ต้นที่เขากินได้เขาจะกินให้หมดเลย เล็มก็ปล่อยเขากินไป เขาชอบในจุดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า จากลาลี่ฟาร์มแพะ